สวัสดีค่ะไอวีเอ็นนิสสันตรังนะคะ วันนี้ก็จะนำเสนอนะคะเทคโนโลยีความล้ำ Intelligent ของ Almera นะคะ ในส่วนของRCTA นะคะ หรือเรียกนะคะเต็มๆว่า Rear Cross Traffic Alert กันด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะทำงานร่วมนะคะกับเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ จะอยู่ในด้านท้ายกันด้วยนะคะ อยู่ทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของเทคโนโลยีตรวจจับวัตถุนะคะ ด้านหลังขณะถอยกันด้วยนะคะ ถามว่าความสำคัญของมันมีตรงไหนนะคะ จะบอกได้เลยว่ามันจะเป็นการช่วยในการที่เราออกจากปั๊มนะคะ หรือว่าตามห้างสรรพสินค้าต่างๆ ที่มีการเขาเรียกว่าจุดอับสายตาที่เราไม่สามารถมองเห็นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของที่มีการเคลื่อนไหวนะคะเกิดขึ้นนะคะ ตรงนี้นะคะในระบบของ RCTA ของเราก็จะทำงานทันทีนะคะ อาจจะส่งสัญญาณนะคะ มีเสียงให้ได้ยินนะคะ ปิ๊บๆนะคะ หรือหน้าจอนะคะก็จะมีในส่วนของแสงสีเหลืองอยู่เลยนะคะ ว่ามีวัตถุนะคะกำลังเคลื่อนไหวอยู่นะคะ รอบด้านของเราที่ประมาณ 10 เมตรนะคะ ยังไงก็เป็นความล้ำนะคะที่ในรถราคารุ่นแค่เท่านี้นะคะ 500,000 600,000 เองนะคะ มีให้คุณบอกได้เลยว่าเมล่านี่ไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ